ท่านผู้อาวุโสสี่ช่วยข้าด้วย เจ้าไม่ต้องกังวลไปผู้อาวุโสเก้า ฮะ ข้าจะทำให้เจ้าตายไปอย่างมีความสุขเอง ฮ่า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 เทพผู้นี้จะทำให้แน่ใจว่าเจ้ากับเสี่ยวเยี่ยนนั้นได้ถูกฝังไปด้วยกัน เสี่ยวเยี่ยน
นะนายน้อย พวกวังแห่งวิญญาณเนี่ย มันช่างไร้ความปราณีและเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะ ที่เจ้าพวกนี้ ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้ก็คงเป็นเพราะชื่อเสียงของพวกมันเป็นแน่
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาไม่ได้เป็นอะไร
พันธมิตรเหยียนแข็งแกร่งพันธมิตรเหยียนแข็งแกร่ง
ฮ่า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 ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะมีผู้นำเป็นเด็กเหลือขอที่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะ เนอะเป็นเขาจริงๆด้วย ชายผู้มีชื่อเสียง ในทวีปกลางในเรื่องความชั่วร้าย เขาได้ไปถึงจุดสุดยอดของระดับวีรชน9ดาวแล้ว เขาได้หายตัวเป็นหลายปีแต่ไม่คิดเลยว่าเขา จะเข้าร่วมกับวังแห่งวิญญาณ
เสี่ยเหอ ฉายาปีศาจกระหายเลือดคนนั้นนั่นเหรอ
ฮ่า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 ดูเหมือนว่าเจ้าจะจำวันที่น่าหวาดกลัววันนั้นของข้าได้นะ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ข้าเป็นที่เคารพนับถือในวังแห่งวิญญาณ ข้าคือ เสี่ยเหอ และยังเป็น ผู้อาวุโสสี่ ฮ่าฮ่านั่นผู้อาวุโสสี่ที่คงกระพันนี่ได้โปรดล้างแค้นให้พวกเราด้วย ตอนนี้เรามีผู้อาวุโสสี่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะทำไมข้าถึงรู้สึกเจ็บกัน เอ๊ะนี่มันคืออะไรกัน ฮ่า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  ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะทำกับพวกของตัวเอง
เซียวเซียวอย่ามองนะ
ฮ่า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 ข้าจะทำให้เจ้ามีส่วนร่วมในความแข็งแกร่งของข้าในตอนนี้เองเจ้าควรจะภูมิใจนะ เพราะมันจะเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ สำหรับทาสอย่างพวกเจ้า นี่เป็นเคล็ดวิชา ที่เพิ่มความแข็งแกร่ง ด้วยเลือดของผู้อื่นอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่มันบ้าไปแล้วหรือไง เหล่าพันธมิตรเหยียนฟังคำสั่งของข้า รีบถอนตัวออกจากแนวหน้านี้ซะ หากปราศจากข้า ก็อย่าได้คิดแม้แต่จะเข้ามาเด็ดขาด เขาพูดถูกต้องแล้วเคล็ดวิชานี้เป็นเคล็ดวิชาดูดเลือด คนธรรมดาจะตายไปโดยเปล่าประโยชน์ ฟังคำสั่งเสี่ยวเยี่ยนซะ เหล่าทหารทั้งหลายรีบถอยออกไปซะ แล้วไปหลบหลังกำแพงป้อมปราการนี้ซะ มาเลยเอาเลือดมาให้ข้าซะข้าจะได้มีพลังมากยิ่งขึ้น นี่น่ะเหรอผู้อาวุโสที่น่าเคารพนับถือน่ะ เจ้ามันก็แค่ไอ้สารเลวคนหนึ่งเท่านั้นแหละ ฮ่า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 ต่อหน้าเคล็ดวิชาเลือดของข้า เปลวเพลิงของเจ้า มันหยุดข้าไม่ได้หรอก
มันทะลุผ่านเปลวเพลิงของเสี่ยวเยี่ยน
เจ้าเองก็มีความทะเยอทะยานสูงเหมือนกันนี่
เสี่ยวเยี่ยน อย่ามาที่นี่
เจ้าเคล็ดวิชาเลือดบ้านนี่ รู้สึกเหมือนว่าร่างกายของข้าจะถูกควบคุมโดยเขา ฮ่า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 เสี่ยวเยี่ยนเอ๋ย ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน
โอ้
เจ้าเด็กบ้านนี่มันยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมสายเลือดของมันถึงได้ส่งพลังอะไรขนาดนี้
นี่คือสายเลือดที่ หลอมรวมจากสุสานสวรรค์งั้นเหรอ ซุนเอ๋อเหมือนว่าเจ้าจะได้ช่วยข้าอีกครั้งแล้วนะ ว้าวคุณพ่อสุดแซ่บ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ได้เวลาที่ข้าจะสู้กลับบ้างแล้ว
นี่คือสายเลือดโบราณของตระกูลเซียวและตระกูลกูงั้นเหรอ
ถูกต้องและนี่จะเป็นสายเลือดของข้า ลองชิมดูหน่อยเป็นไง ฝ่ามือขุนเขา ฝ่ามือพลิกสมุทร ฝ่ามือปฐพี ฝ่ามือนภา
โอ้โหเสี่ยวเยี่ยนจะน่าทึ่งอะไรยิ่งนัก เจ้าเด็กบ้าเอ๋ย เจ้ากล้าดียังไงที่ทำให้ข้าผู้นี้ต้องอับอาย
เขาแข็งแกร่งมาก
วันนี้ทุกคนที่นี่จะต้องตาย หลังจากที่เจ้าแก่นี่ใช้เคล็ดวิชานี้แล้ว พลังของเขานั้น อยู่ห่างไกลจากแค่ขั้นกึ่งนักบุญ เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ไม่สิ ตอนนี้เขาเข้าสู่ขั้นกึ่งนักบุญไปแล้ว ข้าผู้นี้เป็นที่เคารพนับถือในวังแห่งวิญญาณเชียวนะ เป็นถึงผู้อาวุโสสี่ข้าจะพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของเด็กอย่างเจ้าได้ยังไงกัน เสียใจสิ สิ้นหวังสิ กลัวจนตัวสั่นเลยใช่ไหมล่ะ พบกับความตายของความสิ้นหวัง ผู้กลืนกินเลือด